นะครับก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ ไปนะครับไปแกะกล่องนะครับ ส่องพระกันพี่นะครับว่าด้านในเป็นพระรุ่นไหนนะครับ ไปชมกันเลย นะ นะครับข้างในกล่องไม่มีแล้วนะโอเค ไปชมกัน อ่าโอเค นะครับ มหาเศรษฐีนะครับปีห้าเจ็ด ผิวม่วงๆเลยพี่ สวยมากนะครับ อ่าสวยสวย นะครับสามนะครับสามเจ็ดห้าสี่ สวยๆเลยนะครับ โอ้โหแววตาคมชัดจมูกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหม ผิวลุ่งๆเลย อ่า สวยมากครับเหรียญมีชีวิตนะครับกล่องเดิมครบอ่า โอเคพี่ๆนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ